สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจว.แหวนท่านชายทุกท่านครับ เช้านี้ผมมารีวิวผลงานการขึ้นตัวเรือนเม็ดยอดทับทิมพม่า ทับทิมดิบ พม่าบ่อโมกกสตากิมบ่อเซี่ยง เม็ดขนาด 26 กะรัต เกรด VIP สวยๆ ที่วันก่อนมีโอกาสพามาให้ชมเมื่อเที่ยวที่แล้วนะครับ เม็ดนี้พิเศษก็คือ มีจ้ำลายปลาคาร์ฟชัดเจน มีหน้าเนียนไร้ตำหนิครับ ไซส์ใหญ่ 26 กะรัตก็ถือเป็นไซส์ที่ไม่เล็กของบรรดากลุ่มทับทิมพม่า เม็ดนี้พิเศษ ก็คือมีอักษรพระนามของท่าน ศาสนทูตนะครับ มูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ภายใน ถ้าคนอิสลามก็ถือว่าเม็ดนี้พิเศษเลยนะครับ แต่หากเป็นคนจีนก็อาจจะมองเป็นรูป มังกรก็ได้นะครับ สวยงามทีเดียว ทับทิมพม่าสตาร์กิมบ่อเซี่ยง ดิบ 26 กะรัต สวยงาม ชิ้นนี้ เจ้าของคือ สามีของเพจ ขายเสื้อผ้าชื่อดังของจังหวัด ยะลานะครับ ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 350,000 คน ทางเพจว.แหวนท่านชายมีโอกาสได้ให้บริการ จัดหาเม็ดยอด แล้วก็ขึ้นตัวเรือนให้ เป็นที่ถูกใจ สำหรับ เจ้าของนะครับ สร้างบ้านตามใจผู้อยู่ขึ้นตัวเรือนแหวนก็ต้องเอาตามใจผู้สวมใส่ครับ เพจว.แหวนท่านชายมีบริการขึ้นตัวเรือน และมีจำหน่ายเม็ดยอดนะครับ เพื่อนสมาชิกสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ครับ ร้านผมอยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ หรือติดตามได้ในเพจว.แหวนท่านชายครับ ขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่ติดตามกันครับ แหวนสวยๆเลยครับ เอามาให้ได้ชมกัน สวัสดีครับ เนียนเลยนะครับ